เดชกับคมปฏักครับเข็มขัดจะอยู่อุดรที่เดิมหรือว่าไปสงขลาครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับสมิงเดชเดินขยับเข้าหามีแข้งซ้ายโอ้คมปฏักนี่ก็โต้คืนด้วยขวาแล้วก็ซ้ายนะครับเรียกว่าออกได้2กาดเลยมีการเตรียมตัวมาดีนะครับไฟนี้ก็บอกว่าแก้เกมมาดีดูว่าสมิงเดชนี่ก็จะเดินช้าไม่ได้นะครับปกตินี่เป็นมวยฝีมือตั้งรับออกแข้งซ้ายสวยๆวันนี้ต่อประตักก็ไม่รีบร้อนนี่นะครับชิงออกขวาก่อนครับ
ฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับน้ำเงินคมปฏักสมิงเดชมา เป็นมวยซ้ายแล้วนะครับซ้ายไปยังไม่ได้คมปฏักถีบยันไว้คู่นี้ตำแหน่งด้วยนะเอาป้องกันในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับหรือว่าจูเนียร์ไลท์เวท130เอาโอ้ต่อยกันเบียดไปเบียดมาเบียดมาเบียดไปตลอดครับคุณออสครับ
คมปฏักนี่พยายามจะดึงเกมนะครับให้สมิงเดชนี่เดินเข้าหาบ้างนะครับช่วงชิงจังหวะกันอยู่ครับ ยกนี้ยก3ครับดักแทงไปทีหนึ่งสมิงเดชขยับหาช่องครับมีแข้งขวานำทางมาก่อนนะครับ มวยซ้ายแต่ว่าต้องเตะได้2แข้งเลยนะครับ
ดูว่าจะอาศัยความรวดเร็วนะครับคมปฏักออกแข้งขวาคอยบังคอยโต้แล้วก็ไม่ต้องหนีมากนะครับอยู่กันใกล้ๆเลยสมิงเดชเริ่มจะเร่งเกมโอ้โดนคมปฏักนี่ดักแทงดอกนี้สวยครับเริ่มจะโมโหแล้วครับเริ่มจะเร่งเกมแล้วนะครับสมิงเดช
ยกนี้เริ่มทำแต้มมาเอาแม่ คมปฏักแกคอยโต้นะครับสมิงเดชซ้ายขยับอีกแดงนะสมิงเดชน้ำเงินคมปฏักตั้งกำแพงไว้เลยนะครับนี่แหละครับเป็นมวยที่พลิกมานิดนึงดูประเภทอ่อนนอกแข็งในนะครับคมปฏักดูแล้วงองแงงงองแงงแต่ว่าเหมือนกับมวยต่อยแบบไม่มีกระดูกว่างั้นเถอะเอ้าขวาไปอีกทีนึงนะคมปฏักสมิงเดชต้องตีต้องไล่จนกระดานด้วยนะครับ
คู่นี้บีบหัวใจครับเพราะว่าจังหวะใกล้ๆก็มีศอกน่ากลัวนะครับนี่ซ้ายไปก่อนคืนไปครับ เป็นเกมแลกแข้งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนี่ครับต้องระวังศอกเลยครับใกล้ๆมัดล็อกได้ครับแหมเหนียวเลยครับตีโอ้ดูจังหวะจับของคมปฏักครับถือว่าน่ากลัวเลยครับ
โอ้โหไฟนี้นี่มาครบเครื่องเลยครับชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้วงในนี่เวลาจับนี่โอ้โหเหนียวแน่นแข็งแรงเหลือเกินมาดูกันว่าสมิงเดชจะแก้เกมอย่างไรนะครับตอนนี้เริ่มโมโหชักจะเดินเบียดเข้าหาโอ้ยดูจังหวะการดักแทงนะครับเลือกอาวุธนะครับเลือกออกด้วยครับ
เอาคมปฏักน้ำเงินนะสมิงเดชแดงนะครับป้องกันแชมป์เอาถีบยันทีหนึ่งคมปฏักนะครับแม่ก็ต่อยเหมือนกับคล้ายๆกับฟ้าเพชรสิงห์อุบลในอดีตนะครับเอานี่นะครับไม่ปะทะไม่แลกใช้ประเภท อ่อนนอกแข็งในนะครับนี่ทางคมปฏักสมิงเดชต้องเหนื่อยหน่อยต้องชนตลอดปลายยกที่3แล้วนะครับเอาขยับไม่อีกคมปฏักยังออกได้สองข้างออกได้สอง
แลกกันสนุกนะครับยก4นี่เปิดเกมมาโอ้โหสมิงเดชออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับมีหมัดซ้ายนะครับแข้งซ้ายดูคมปฏักนะครับวันนี้ชกละเอียดนะครับอาศัยจังหวะ คอยถีบนี่เลยครับแล้วก็ลูกดักแทงดูวงในดูจังหวะการล็อกการปล้ำนะครับโอ้โหวันนี้ดูว่ามีการแก้เกมมาดีพิษเหลี่ยมนิดเดียวนี่สมิงเดชนี่หัวทิ่มไปเลยครับ
นี่นะครับคมปฏักน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับโอ้ใช้แผน แข็งนอกอ่อนในนะครับคมปฏักน้ำเงินผู้ท้าชิงฝ่ายแดงสมิงเดชต้องไล่อีกหมัดไปมาดูแกชกแบบ เบิร์ดว่างั้นแทงไปอีกดอกหนึ่งทางคมปฏัก
ใช้ฝีมือเลยนะครับดักถีบดักแทงวงนอกครับคมปฏักรวบไว้ก่อน สมิงเดชก็พยายามจะเข้าในครับเหมือนจะลองใช้ศอกหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าแหมยังไม่โดนจุดโฟกัสครับ
เรียกว่าคมปฏักนี่โอ้โหกาดไม่ตกเลยนะครับรู้นะครับว่าเคยชกกันมาแล้วนี่ครับแล้วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาเอาสมิงเดชพยายามจะเร่งเกมครับตอนนี้หมัดหลัวเข้าไปคมปฏักก็ไม่ตกใจเลยครับดูนะครับคอยคุมเกมเอาล็อกเอาไว้ก่อนนะครับล็อกแขนไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีลูกขวางหน้าเอาเลยครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
นี่แหละครับอะไรๆก็เกิดได้นะครับป้องกันแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์130 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงอ้าวสมิงเดชนะครับน้ำเงินคมปฏักกาดไม่ตกออกข้างไปเรื่อยใช้พื้นเวทีให้เป็นประโยชน์เอาขวาสวยอ้าวออกไปอีก นะออกหมุนไปรอบนะครับใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เลยทีเดียวของอ้าวหลุดเลยนะครับทางสมิงเดช
จังหวะดึงนิดเดียวนะครับกะระยะแม่นนะครับคมปฏัก ไล่ครับสมิงเดชเอามาโอ้โหโดนแทงไปทีหนึ่งครับวงในตีได้ไหมครับแม่พยายามจะขวางตีกันไม่ได้ครับกรรมการแยก ดึงมาสู้กันกลางเวทีครับ
สมิงเดชก็ต้องเดินตลอดนะครับตอนนี้มีหมัดซ้ายแข้งซ้ายคมปฏักอาศัยจังหวะคอยคุมเกมนะครับนี่นะครับมีศอกมาแล้วงัดมาแล้วครับดูจังหวะการล็อกโอ้โหไฟนี้วงในนี่ไม่เหมือนไฟที่ผ่านมาเลยนะครับไฟที่ผ่านมานั้นโอ้โหดูว่าสมิงเดชไหนนี่แข็งแรงแต่ไฟนี้นี่เกมเปลี่ยนแล้วครับ
มานี่นะครับพละกำลังกับเชิงฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับพละกำลังน้ำเงินคมปฏักเชิงแล้วก็มีเข็มขัดของทูพยูด้วย130 ปอนด์นะครับ อ้าว ใครจะคว้าแชมป์อ้าวแต่ว่าแชมป์นี่อยู่ตัวแรกนะครับแต่วันนี้จะเสียเรื่องโอ้ยเสียวไส้เหลือเกิน
มาแกเหวี่ยงทั้งหัวไหล่เลยครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับสมิงเดช ดักแทงไปทีนึงคมปฏัก ยังขัดกันเกินอยู่นะครับสมิงเดชแต่ว่าไม่ย่อท้อครับเข็มขัดกว่าจะได้มานี่มันเหนื่อยเหลือเกินครับเข้าในทำอะไรได้ไหมครับมาแกล็อกเหนียวกดไว้เลยนะครับคมปฏัก
อ้าว
ช่วงท้ายๆนะครับยก4ครับ
ปลายยกนิดหมดยกที่4
ครับโอ้โหทีมงานสมิงเดชนี่สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับดูว่าจะเข้าเป้าหรือเปล่าจะเข้าจุดโฟกัสหรือเปล่าพยายามจะเบียดโอ้โหคมปฏักก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ปล่อยช่องไฟ ให้สมิงเดชนี่เดินต่อยหมัดได้ถนัดแล้วครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับแดงสมิงเดช แม่คมปฏักก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์จริงๆเลยนะครับ นี่เลยครับทุกพยูให้ท่านได้ชมมวยอย่างนี้เลยอ่ะนี่แนวหน้าเลยเอ้า ทำได้หรือเปล่าหมัดไปหมัดไป แม่แกไล่ไม่จนกระดานนะครับ
อาวุธนี่ไม่แม่นนะครับวันนี้สมิงเดช จังหวะจั่วลมนี่โอ้โหหลายครั้งเลยครับก็พยายามจะต่อยหมัดแล้วนะครับ ไล่ไปครับค้ำค้ำแยบแยบไปครับเนี่ยครับโอ้โหแต่ว่าคมปฏักนี่แกไหลครับโอ้เนี่ยครับเดี๋ยวออกซ้ายออกขวาหาตัวไม่เจอครับ
ผิวไปเรื่อยนะครับมีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้นะครับแล้วก็วนออกซ้ายทีขวาทีสมิงเดชก็ไม่ท้อนะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดนะครับขอหมัดเดียวนะครับแต่ว่าจะทำได้หรือดูนะครับโดนล็อกไว้อีกครับโอ้โหพอเข้าในนี่คมปฏักวันนี้นี่ต้องถือว่าชกละเอียดมากครับ
นี่เลยครับแม่ต่อยประเภทฝีมือล้วนๆเลยนะครับเหมือนกับรักเล่ศรีหนุมานในอดีตเนี่ยนะหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับที่ใช้เชิงให้เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับ นี่เอาคมปฏักเอาหลุดอีกแล้ว โอ้โหแกต่อยแบบให้สมิงเดชนี่โมโหโมโห โมโหยิ่งเข้าทางของคมปฏักเลยนะครับ
เรียกว่ามีการวางแผนมาดีนะครับวันนี้นี่ไม่รีบร้อนคอยดึงจังหวะนะครับให้สมิงเดชนี่เดินเข้าหาดูนะครับแล้วเขาก็คอยบังคอยโต้โต้คืนโอ้โหลูกนี้เนี่ย เกือบตกเวทีเหมือนกันนะครับเรียกว่ากระโดดเตะทั้งตัวครับ
แม่ดูดิ เนี่ยดูดิแก เหมือนกับชกแบบไม่มีกระดูกอ่ะป๊อปแป๊บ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 ไปเรื่อยนะครับทางคมปฏัก โอ้ เนี่ย ใครชก ชกกับแกยากเหมือนกันนะ ดูประเภทอ่อนช้อยนะครับแต่ว่าอ่อนนอกแข็งในนี่คมปฏักนะครับน้ำเงินผู้ท้าชิงวันนี้ฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับ
ดูแล้วพยายามจะเร่งอย่างหนักแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายยกสุดท้ายสมิงเดช ดูครับตวัดเข้าไปโอ้ไม่เข้าข้อนะครับจอมบันเสียนอีกคนหนึ่งเหมือนกันคมปฏักมีสกัดทักทายเอาไว้โอ้ซ้ายทำได้จะแจ้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
อ้าว
คมปฏักชกไปมองเวลาไปแล้วนะครับตอนนี้มั่นอกมั่นใจมีลูกถีบดูนะครับออกซ้ายทีขวาทีเล่นสงครามประสาทไปเรื่อยครับ
อ้าวปลายยกไล่ไม่จนกระดานจริงๆเลยนะครับคมปฏักโอ้โบกมือเลยชูให้ดูเลยเทระเบิดเถิดเทิงหมดยกสุดท้ายนะครับ โอ้โห เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับนี่แหละครับทูพยูมวยมันวันศุกร์ จัดให้ชมได้ทุกเกรดนี่แหละครับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ นี่ แม่ โอ้โห มาแบบประเภทไม่มีกระดูกจริงๆคมปฏักนะครับวันนี้ ออัจฉริยะนะครับฝ่ายแดงสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมเป็นการป้องกัน
ธนวัฒน์วงศาสารครับ ให้มุมแดง 47 น้ำเงิน 50 ครับ กรรมการธงชัยทองเสวกครับ ให้แดง 47 น้ำเงิน 50 ครับ และกรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงครับ เห็นเหมือนกันครับให้แดง 47 แล้วก็น้ำเงิน 50 แชมเปี้ยนคนใหม่ครับคมปฏัก อ.อัจฉริยะครับ
โอ้โหยิน